เนี่ย โอ๊ย
สวัสดีครับ โอปป้าทัช วันนี้ผมมีที่ลับจะพาทุกคนมา ซึ่งเราต้องเปิดตัวแบบว่าเงียบๆนะ เพราะที่เราจะไปตอนนี้เป็นร้านอาหารชื่อดังที่เพิ่งมาเปิดในไทย เป็นร้านดัง ในญี่ปุ่น มึงสะดุ้งอะไรของมึงเนี่ย มึงตกใจของมึงวะ ร้านนี้เป็นร้านชื่อดังมาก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 
ทำไมร้านเขาถึงชื่อดังอะ
เพราะคนขายเป็นดังพังกรทุย คือใครที่ไปญี่ปุ่นแล้วไม่ได้กินอ่ะ ถือว่าไปไม่ถึง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วมั่นใจว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของคนไทยทุกคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะต้องไปลองร้านนี้ แต่ว่าเราต้องอย่าให้คนอื่นรู้เยอะนะ คือวันนี้เปิดวันแรก
อ๋อเดี๋ยวมีคนมาแย่งอะไม่ได้กินอีก
ใช่ เดี๋ยวฉันจะออกทางกระจกนี้แล้วกัน
<laughs> แกออกอีก อยากเห็นเหมือนกัน
ไป บอกแล้วทุกคนว่านี่คือร้านลับนะ เราต้องห้ามให้ใครรู้เยอะ นี่แหละแบบวันแรกที่เปิดนะทุกครับ คนเยอะมาก
ต้องเล่าว่าทุกครั้งที่เราไปญี่ปุ่นเราต้องไปกินร้าน
ใช่ ไม่มีครั้งไหนที่ผมไปญี่ปุ่นแล้วผมไม่เข้าร้าน Sushiro ลองดูข้างในร้านดีกว่าว่าจะเหมือนญี่ปุ่นแค่ไหน แต่บอกก่อนนะว่าร้านเนี้ยถูกมาก ก็งงเหมือนกันนะว่าถูกขนาดเนี้ยไม่จริงได้ยังไงวะ
ตอนนี้คือแบบเหมือนที่โตเกียวเลยแล้วตอนนี้ทัชชี่เป็นอะไรของแก
เฮ้ย มันเหมือนที่โตเกียวมากเว้ยคือคิดว่าร้านเนี้ยเขาแบบแทบไม่ต้องใช้พนักงานด้วยซ้ำตรงเนี้ยคือเราหยิบได้เลยใช่ป่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเอาไปสั่งเมนู เมื่อไหร่ที่เรากดสั่งเมนูปุ๊บมันจะไหลมาตรงนี้ มันเหมาะกับช่วง New Normal มาก ลดการสัมผัส
ลดการทัช อยากกินชาเขียวทำชาเขียวให้กินหน่อย
ชาเขียว นี่ฮะเน้นบริการตัวเองนะครับที่นี่
น้อยร้านมากเลยนะคะที่ไทยอ่ะที่จะมีก๊อกน้ำอยู่ที่โต๊ะอย่างนี้
เออนี่น้ำร้อนเขาให้ผงชาเขียวอย่างนี้เลยนะ เราก็เทเอง
เชี่ยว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 
แค่นี้เลยครับทุกคนแล้วก็ได้กลับบ้าน
อันไหนถูกสุด
ถูกสุดเหรอ
สีแดง ลองมา ขาว เฮ้ยรู้ได้ไงวะม่วง
มึงมั่วปะเนี่ย ไม่ขี่อยู่นี่โอ้โห
เอา
เมื่อกี้ผมเห็นโอโทโร่สี่สิบบาทเองนะ
จริงเหรอ อะไรอ่ะไข่ปลา ฉันยังไม่เคยกินเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่โชยุเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะสาขาที่ญี่ปุ่นเขาอะอันนี้เลยนั่นเป็นซอสหวาน
อืม
อันนี้โชยุ
มาแล้วปลาส้ม อันนี้คือสี่สิบบาทหมดเลยนะคะทุกคนตกอันละยี่สิบบาทอันนี้สี่สิบบาท อืม
เอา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 มา เลอะแล้วเนี่ย มีที่ไหนไม่เลอะบ้างไหมบอกก่อนนะว่าตกคำละยี่สิบบาทอะคุณภาพขนาดเนี้ยมันแน่นอะมันแน่นอะ
บอกแล้ว
ดีมากทุกคนมันสดด้วยเหมือนญี่ปุ่นมากๆนี่เป็นหน้าไข่ปลานะครับทุกคน
ชิด ชิดชิด
อืม
อืม
คือดีมากเอาจริง
คุณภาพมันเกินราคา
อ่ะมากุโระ ดีว่ะเดี๋ยวเราได้มากินบ่อยแน่บอกเลยมาดูเมนูกันดีกว่าครับทุกคนจริงเมนูเหมือนเหมือนเราไปอยู่ญี่ปุ่นเลยนะเว้ยให้เลย
แน่นอน เขาจำได้ทุกคนร้านเนี้ยที่ญี่ปุ่นมีภาษาไทยที่จอเลยเพราะคนไทยไปกินเยอะมากเลยนะคะ
อืม อะไร อะไร
พี่ใจเย็น
เฮ้ยโอ้โหนี่แปดสิบบาทเฮ้ยแปดสิบบาทเลยนะ
ละลายในปากเลย
เออมันดีทั้งวัตถุดิบเขาทั้งข้าวเขาก็อร่อยแล้วซอสเขาก็อร่อยอีกคือมันดีมากจริงๆ อ๋อนี่มีเมนูแบบเมนูแนะนำนะครับนิกิริแล้วสั่งเครื่องดื่มก่อนดีกว่าน้ำหน่อย refill แล้วกัน
ขออภัยไม่สะดวก
อ๋อมันสั่งได้ทีละสี่ อาหารจะมาแบบว่าเท่ๆเลยครับทุกคนไม่ต้องมีคนมาเสิร์ฟไม่ต้องใช้พนักงาน
ขออนุญาตบ้างนะคะ ตามสบายค่ะ
ครับครับ อ๋อนี่นะทุกคนเราได้แก้ refill มานะแล้วก็ไป ตรงโน้นมั้งโอเค อย่าไปทางตรงโน้น
まもなく上り電車が通過します。ご注意ください。
มาแล้วมาแล้ว ทุกคน มันมาเมื่อไหร่วะมองไม่ทัน ตอนนี้เป็นหมวดปลากุ้งหอยปลาหมึก
ของทานเล่นของหวานเฮ้ยน่าลองอ่ะลองไหม
สุกหอย มิโซะแล้วกัน มันไหลมาเลยเดี๋ยวคนมันไหลมาเลย อะไรอ่ะ โอ้หม้ออย่างนี้ว่ะไอ้หม้อดีว่าปิดซิปล็อกได้ด้วยกลับบ้านนี้กลับบ้าน
มาดิ
เฮ้ย ว้าว โอ้ดีหอยแบบเป้งๆแน่นๆหนึบๆเข้มข้นมาก
โอ้ฟอลองค่ะ
เฮ้ยทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเลยอะมันรู้สึกประทับใจตอนที่มันกำลังจะมาครับทุกคนมาแล้ว
แกสั่งเอาสั่งเอาใช่แกสั่งเอาสั่งเอาดูตอนนี้นะคะทุกคนคือเต็มโต๊ะแล้วกินหมดไหมเนี่ย
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทดูคุณภาพดูลายเขาซะก่อน
ฉ่ำ
ถือว่าคุ้มมากนะตกคำละสี่สิบ
เขาเชื่อว่าสาวๆหลายคนนะคะจะต้องชอบเหมือนเขาเพราะเขาเป็นคนที่เป็นไข่หวาน lover ค่ะไข่หวานชิ้นใหญ่ อะไรอ่ะมันดูย่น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 
นี่ มันคือโอโทโร่ลนไฟอยากให้ดู texture ว่ามันกำลังเยิ้มๆมาดูดิลายสวยๆเยิ้มๆ หืม
ไข่หวานดีจังเลย
ไขมันมันแตกในปากละลายในปากไขมัน
ไข่หวานนะคะมีความหนึบหนึบ รสชาติดีมาก
กินข้าวเลยนะแม่กินไข่หวานน้ำมึงเนี่ย
เฮ้ยแม่นี่มันแดงเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิอุ้ย
มันคืออะไรเว้ย ไข่มันแดงเลย
เฮ้ยข้าวดีนะเป็นก้อนอยู่เลยไม่ได้พลาดครับตั้งใจจะโชว์อยู่แล้วว่าข้าวเขาแบบทำมาดีมาก
อืมเขาเรียกว่าอะไรพี่
เรียกว่าตรงนี้ กัดปุ๊บมีความน้ำน้ำมันอะ texture ออกมาแบบแต่ในปากอารมณ์คล้ายๆเราไปกินเนื้อแบบวากิวอะแต่มันเป็นปลาทูน่า
ที่ไทยเขายังหาร้านไหนที่วัตถุดิบดีขนาดนี้แล้วราคานี้ไม่ได้เลย
อืมเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาทำได้อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นร้านที่แบบดังอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะแล้วในญี่ปุ่นเนี่ยมีมากกว่าห้าร้อยสาขาด้วยทั่วประเทศเขาอะ
อืม
เออเราลองกินก่อนดีกว่าแล้วดูว่าเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอะเรากินทั้งหมดกี่จาน
มันต้องแน่นๆเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
โคตรอิ่มเลยอิ่มจริงๆนะเนี่ยทุกคน
จัดการนะ
ทุกคนดูปลาไหลแบบให้มาทั้งตัวดูดิ
ปลาไหลมันไม่ดำๆอ่ะ
มันเป็นอีกแบบหนึ่งใช้ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรมันคืออะไรวะมันต่างกับแบบธรรมดายังไงวะคนละส่วนเดี๋ยวคนละปลาไหลใครรู้คอมเมนต์
หรือคนละวิธีทำ
หรือคนตัดน่าจะรู้
แบบนี้เหรอพี่
อ่าอย่างนั้นแหละ
เนี่ย
นั่น อืม
เป็นไงพี่มันต่างจากปลาไหลแบบ เข้มๆยังไง โอ๊ย ทำไมเคี้ยว
มันนุ่มมาก
เนื้อนุ่มอะไรเคี้ยวเต็มปากหยิบอีกปะ
นะ คุณยังกลับบ้านไม่ได้
ตอนนี้นะคะเราก็หมดของคาวไปหมดแล้วค่ะนี่คือสิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะบอกเลยว่าเยอะมาก
เราจะไม่กลับกันง่ายๆใช่ไหม
ตอนนี้คือแบบแน่นท้องมากจริงๆแต่ว่าเราขาดของหวานไม่ได้เลยเราก็เลยสั่งมาเต็มอีกรอบนึงแคมเบอรี่
ฮะ
แคมเบอรี่ใช่ป่ะ
แกมบูเล่
ใช่ป่ะไม่รู้อ่ะ
ใช่แหละมั้ง
ใช่ปะ
บูเล่บูเล่ตัวนี้เป็นไอศกรีมเบลนี่ให้มันดูแข็งๆนะเนี่ย
นี่เขาดีอะคะ
อืม นี่เบลนี่อร่อยมากข้างในแบบมีความแบบเนื้อช็อกโกแลตอยู่ข้างในเยอะๆอืม
หนึบหนึบอ๋อเขานี่มันต้องหนึบหนึบ ชึบ
ทำไมมันดูเหมือนชีสเลยวะ
ว้าว
อืมเย็น
มันนุ่มๆนวลๆ
สดชื่นหอมมากไอ้แคมโมเล่ข้างบนที่แบบเป็นน้ำตาลที่เขาเผาอะกำลังดีไม่เข้มไปไม่กรอบไป เยี่ยเขาดูดีอยู่นะ ลองนะ โอ้นุ่มมากเลยนะแม่หั่นปุ๊บหลุดเลย
ไม่ต้องมอง
มันนุ่มมันนวลมากมันละมุนมากเลยเบาอ่ะมีความเบาๆอ่ะกินแบบฮอกไกโดนมอะไรที่เนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่แบบประทับใจมากๆนะพนักงานเขาตอนเขามาเสิร์ฟหรือมาส่งอาหารหรือว่าจะมาเก็บอะไรสักอย่างเขาจะแบบไอจะเป็นบลาบลาอิจิเป็นบลาโน
ไม่ไม่แต่ แต่เขาโกงมากอยู่นะมี่เขา
อิจิเป็นบลา
อิตาลี
อ๋อ
เขาโค้งนานมากเลยทุกคนรู้สึกถึงความญี่ปุ่นจริงๆ
ใช่ใช่คือตอนเราไปที่ญี่ปุ่นอะ feeling แบบนี้เลยนะอะไรนี่คืออะไรหน้ามืดเหรอ
ไม่ใช่ ของอยู่
คือที่เนี้ยจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าร้านซูชิสายพานหนึ่งร้อยเยน
อืม หนึ่งร้อยเยนเท่ากับเท่าไหร่คะ
ใช่ประมาณสามสิบกว่าบาท
แต่ที่นี่นะคะจานเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาท
ใช่ก็เอาเพราะว่าเป็นพวกค่าเงินต่างๆด้วยสี่สิบบาทคือถือว่าไม่แพงอยู่นะถ้าเทียบเทียบกับคุณภาพดูดีที่คุณคุณภาพเขาดีมากผมว่าผมคงได้ร้านประจำในดวงใจแล้วล่ะ
อืมคุณภาพเขาดี
Sushiro เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดถ้าเกิดใครชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกดไลค์หน่อยแล้วกด subscribe วันนี้ไปละแล้วเจอกันสวัสดี
ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง